โรงพยาบาลศรีสะเกษครับรวมพลังแห่งความภักดีบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงครับ โดยในวันนี้ครับเจ็ดพฤศจิกายนที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลศรีสะเกษครับแพทย์หญิงแคทลียาเทนสิทธิ์ครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษได้นำคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่เปิดกิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดีบริจาคโลหิตบริจาคดวงตาและบริจาคอวัยวะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับโดยมีบุคลากรทางการแพทย์หน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการร่วมกันบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์แม่หลวงของแผ่นดินด้วยนะครับ กิจกรรมครั้งนี้ครับจัดขึ้นภายใต้บรรยากาศแห่งความรักความศรัทธาและความกตัญญูโดยมีการรับบริจาคโลหิตจากธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสะเกษครับได้ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งเปิดรับบริจาคดวงตาและอวัยวะเพื่อส่งต่อชีวิตและความหวังให้แก่ผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายอวัยวะด้วยนะครับนอกจากนี้ภายในงานยังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริจาคอวัยวะเพื่อสร้างจิตสำนึกแห่งการให้ซึ่งก็ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะว่าเป็นการมอบโอกาสในการมีชีวิตใหม่ให้แก่เพื่อนมนุษย์ครับ และก็เป็นการสืบต่อเจตนารมณ์แห่งความเมตตาที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างด้วย กิจกรรมนี้จัดขึ้นในห้วงวันบำเพ็ญกุศลครับปัณรสมวานครบสิบห้าวันแห่งการเสด็จสู่สวรรคาลัยโดยโรงพยาบาลศรีสะเกษได้รวมพลังแห่งความภักดีของบุคลากรสาธารณสุขและพี่น้องประชาชนร่วมกันทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทีต่อสมเด็จพระพันปีหลวงผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยตลอดกว่าเจ็ดสิบปีแห่งการทรงงานครับ การรวมพลังแห่งความภักดีในวันนี้ครับไม่เพียงเป็นการบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับแต่ยังเป็นการจุดประกายแห่งความดีในหัวใจของชาวศรีสะเกษทุกคนให้ร่วมกันทำสิ่งดีงามเพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันและการให้ครับเพราะว่าการให้คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สะท้อนถึงความรักความเมตตาและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนไทยเช่นเช่นเดียวกับพระราชจริยวัตรนะครับอันงดงามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละความเมตตาและความห่วงใยที่มีต่อปวงชนชาวไทยครับกิจกรรมในวันนี้จึงเป็นอีกหนึ่งภาพงดงามแห่งความจงรักภักดี ที่ชาวศรีสะเกษได้ร่วมใจถวายแด่องค์แม่หลวงของแผ่นดินครับด้วยหัวใจเปี่ยมด้วยศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ครับ กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน